ธนาคารแห่งประเทศไทยหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันนี้เพื่อปรับแนวทางการอายัดบัญชีบรรเทาผลกระทบประชาชน
นางสาวดารณีแซ่จูผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับระบบการชำระเงินและคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าจากกรณีที่มีข่าวการอายัดบัญชีที่เกี่ยวข้องกับบัญชีม้าโดยบัญชีที่ได้รับผลกระทบจะเป็นบัญชีที่อยู่ในเส้นทางเงินที่รับโอนจากบัญชีม้าเท่านั้นซึ่งที่ผ่านมาศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสปอท.และธนาคารพาณิชย์ได้ยกระดับการจัดการบัญชีม้าโดยขยายขอบเขตการติดตามเส้นทางเงินให้กว้างขึ้นเพื่อกักเงินที่โยงกับบัญชีม้ามาคืนผู้เสียหายให้ได้มากที่สุดจึงทำให้การระงับบัญชีที่เกี่ยวข้องอาจส่งผลกระทบต่อประชาชนจำนวนมากขึ้นอย่างไรก็ตามจากความกังวลที่เกิดขึ้นธนาคารแห่งประเทศไทยได้หารือกับสปอท.และธนาคารพาณิชย์แล้วและเห็นชอบร่วมกันเบื้องต้นว่าจะเร่งปรับแนวทางการอายัดบัญชีและกระบวนการปลดอายัดเพื่อบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนสุจริตโดยมีการหารือร่วมกันวันนี้และจะเริ่มดำเนินการได้ทันทีสำหรับประชาชนสุจริตที่ได้รับผลกระทบจากกรณีดังกล่าวในช่วงที่ผ่านมาสามารถติดต่อยกเลิกการระงับโดยติดต่อได้ที่ศูนย์ AOC 1441 ต่อ 2 เอกวิน กากะนิกรายงาน